ลูกบอลหนึ่งลูก
ลูกบอลหนึ่งลูก ตัวเลขที่มีผล
แอปเปิลสองลูก
คือเก้า
แอปเปิลสองลูกอยู่ไหนลูก ลูกบอลหนึ่งลูก
ลูกบอลหนึ่งลูก
แอปเปิลสองลูก
ห้า ห้า สาม สาลี่สามลูก สาม
แอปเปิลสองลูกอยู่ไหนลูก
สาม
น้องอิ่ม แอปเปิลสองลูก
แอปเปิ้ลสองลูก
เก่ง สาลี่สามลูก สาลี่สามลูกอยู่ไหน
ลูกไก่สี่ตัว แก้วเก้าใบ แก้วเก้าใบ กระดุมสิบเม็ด
ลูกโป่งหกลูก
ลูกโป่งหกลูก ลูกโป่งหกลูก ลูกโป่ง ลูกโป่งหกลูก
แก้วเก้าใบ
กระดุมสิบเม็ด
แก้วเก้าใบอยู่ไหนลูก
แก้วเก้าใบเก้ามากกว่าแปดอยู่หนึ่ง
อืม
เก้าน้อยกว่าสิบอยู่ แก้วเก้าใบ
ผีเสื้อแปดตัว
แก้วเก้าใบ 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 เก้ามากกว่าแปดอยู่หนึ่ง เก้าน้อยกว่าสิบอยู่หนึ่ง